อนุสรณ์เจดีย์นครปฐม สง่าน่าชม ใครเห็นนิยมทั้งพ้อง
ขอเชิญชวนเที่ยวงานบุญใหญ่ประจำปี เทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ วัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ระหว่างวันที่ 28 ตุลาคม ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นี้ รวม 9 วัน 9 คืน ร่วมปิดทองพระร่วงโรจนฤทธิ์ บูชาพระบรมสารีริกธาตุ 3 แผ่นดิน และขอเชิญร่วมงานวันหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ ในวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นี้ พบความอลังการกับดาวล้านดวง เชิญชิมช็อป พบกับการออกร้านค้ากว่า 200 ร้าน โปรดอย่าพลาด 28 ตุลาคม ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ รวม 9 วัน 9 คืน ร่วมงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์แล้ว จะอิ่มบุญอิ่มใจครับ
อนุสรณ์เจดีย์นครปฐม ทั่วหล้ามาชมต่างก็นิยมหนักหนา พระร่วงศักดิ์สิทธิ์ โรจนฤทธิ์งามตา น้อมสักการะบูชา ด้วยศรัทธานำพาสุขใจ